สวัสดีครับ ผมนาย Awakas Deecome จะมานำเสนอ Project RPA เรื่องรายรับรายจ่ายอัตโนมัติครับ ปัจจุบันนะครับ เราอยู่ในยุคที่การจ่ายเงินเป็นเรื่องที่ง่าย เพียงแค่หยิบมือถือ สแกนแล้วก็จ่ายครับ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมครับ แต่มันมีปัญหาอย่างหนึ่งก็คือ ถ้าหากเราจ่ายเงินเพลินจนเกินไป เราอาจจะลืมไปได้ว่าวันนี้เราจ่ายอะไรไปบ้าง มาเช็คยอดเงินอีกทีก็หายไปไหนก็ไม่รู้ ซึ่งผมเป็นนักศึกษาเจอปัญหานี้บ่อยมากๆเลยครับ จะไปเช็คสลิปก็เสียเวลา แล้วก็อาจจะผิดพลาดก็ได้ครับ จะดีกว่าไหมครับ ถ้ามีเงินเข้าบัญชีก็สามารถบันทึกรายการรับเงินได้อัตโนมัติ และเมื่อเราจ่ายเงินก็สามารถเก็บรายการจ่ายได้ทันที ไม่ต้องไปเช็คสลิปไม่ต้องจดมือ ดูภาพรวมแบบเรียลไทม์ในส่วน design concept ของอันนี้นะครับ ผมจะเน้นให้ง่ายเพื่อให้นักศึกษาคนใดที่มีปัญหาเดียวกับผม หรือว่าสนใจสามารถทำตามได้เลยครับ โดยมีระบบก็คือ 2 Flow 2 AI 2 Report แล้วก็ 1 Noti ครับ ในส่วนไดอะแกรมของระบบนี้นะครับ ด้านบนจะเป็นส่วนของรายจ่ายหรือการจ่ายเงิน ด้านล่างจะเป็นการรับเงินหรือว่ารายรับ ซึ่งเมื่อเราสแกนจ่ายนะครับ เวลาเราสแกนธนาคารก็จะให้สลิปเรามาเข้าเครื่อง เราก็จะไป sync กับ OneDrive เพื่อให้รูปอัปโหลดเข้า OneDrive แล้วเราก็ใช้ Power Automate เช็คไฟล์ Create ใน OneDrive แล้วก็นำรูปจาก OneDrive เข้ากับ AI Builder เพื่อที่จะดึงข้อมูลเข้าสู่ Report แล้วก็ Noti ส่งครับ ในส่วนของรายรับนะครับ มันจะคล้ายๆกันครับ แต่ว่ามันจะต่างกันตรงที่เวลาเราสแกนจ่ายเราจะได้เป็นรูปภาพมาใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาเราได้เงินรับมา มันจะเป็นการที่ว่าธนาคารจะส่งอีเมลมาให้เราครับ ผมก็จะใช้ธนาคารเชื่อม Outlook ไว้ครับแล้วเมื่อมีอีเมลของธนาคารเข้า Power Automate ก็จะไปเช็คอีเมล Arrive แล้วก็นำข้อมูลในอีเมลไปส่งให้ AI Builder แล้วก็ส่ง Report กับ Noti ครับผม ไดแกรมก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ในส่วนขั้นตอนแรกนะครับ เราจะเตรียม OneDrive ก่อน ซึ่ง OneDrive ของผมก็จะมีในส่วนของมือถือนะครับ มือถือก็เราไปติดตั้ง OneDrive ในมือถือมา แล้วก็ไปที่ Setting Camera Backup ตรงส่วนตรงนี้ครับ แล้วก็ไปเปิด Camera Backup ที่เมลที่เราต้องการจะดึงข้อมูลนะครับ แล้วก็ เวลาภาพที่ส่งเข้ามาใน OneDrive นะครับ จะอยู่ที่ Camera Roll หรือว่าม้วนฟิล์มในภาษาไทยครับ อันนี้ผมตั้งเป็นปีไว้ตรงนี้ ก็จะหาง่ายหน่อย แล้วก็ให้สร้างโฟลเดอร์ไว้1โฟลเดอร์ครับ ไว้เก็บ Backup Slip กับ Excel ที่เก็บข้อมูลครับ ต่อไปในส่วนของ AI Builder นะครับ AI Builder Document นะครับ เราจะ เอาไว้สำหรับดึงข้อมูลใน Slip ครับ ก็คือ เราจะเลือกโมเดล extract document information from document นะครับ จากนั้นเลือก fix template document ครับ แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะ ใส่ information to extract นะครับ ก็ข้อมูลตามนี้ได้เลยครับ ก็คือ date ข้อมูล date ก็จะเป็น date field ข้อมูล amount ก็จะเป็น number field และที่เหลือทั้งหมดก็จะเป็น text field ครับ จากนั้นเราก็ add collection add รูปภาพ sleeve ให้เรียบร้อยครับ แล้วเมื่อเราแท็กนะครับ แท็กก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็น type amount source ครับ date time แล้วก็จะเป็น reference no ครับ เมื่อเราแท็ก ภาพสลิปทุกใบที่เราเอาเข้า collection แล้วนะครับ เราก็ train ใช่ไหมครับ เวลาเรา train เราแนะนำว่า ต้องเปอร์เซ็นต์ต้อง accuracy score ต้อง 95% ขึ้นนะครับ ต่อไปใน AI Builder ในส่วนของ prompt นะครับ prompt นี้เอาไว้สำหรับ กรองข้อความ ซึ่งเราจะมีทั้งหมด 3 prompt ซึ่ง prompt แรกเราจะใช้เป็นเอาไว้สำหรับ filter text filter text filter ข้อความจากอีเมลจากธนาคารนะครับ แล้วก็ดึงข้อมูล จากในนั้น อันที่ 2 นะครับ เราจะเอาไว้ ทำนายครับ หรือ predict หมวดหมู่ จาก type amount แล้วก็ ชื่อผู้รับครับ ว่า เราจ่ายไปอยู่ในหมวดไหน หรือว่าเรารับมาหมวดไหนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วในส่วนที่ 3 นะครับ ส่วนนี้ก็ผมขอเกริ่นก่อนนะครับว่าปกติแล้วผมเคยทำรายรับรายจ่ายมาตอนเด็ก จะรู้สึกว่าการอ่านเดือนแบบย่อแบบนี้ครับ มันค่อนข้างง่ายก็แบบกพเอ้ยมคกพมีคอะไรเงี้ยครับ จะเข้าใจง่ายกว่าเป็นตัวเลขแบบเดือน 1 เดือน 2 เดือน 3 อะไรแบบนี้ครับ ผมก็เลยเก็บข้อมูลดิบเป็น ไทย เป็นเวอร์ชันไทยครับ ซึ่งตัว prompt ที่ 3 ก็จะมาช่วยในการเปลี่ยนจากไทยให้เป็น ISO ครับ ในส่วนตัวอันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างครับ เป็นตัวอย่างเมื่อเรา run ใน prompt นี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นเมลที่ผมได้มาจากธนาคารเกียรตินาคินนะครับ ทั้งหมดนี้ผมก็จะเอาข้อความใส่ไปใน prompt นี้ทั้งหมดเลย ก็จะได้ข้อความออกมาเป็น JSON ประมาณนี้ครับ ก็คือ จะได้ข้อมูล type date time account name account no แล้วก็ amount ครับ ในส่วนของpredict หมวดหมู่นะครับ category ก็จะใช้ type ใช่ไหมครับ แล้วก็จำนวนเงิน แล้วก็ชื่อของ ผู้รับ เราก็จะ predict ว่า อันนี้เราโอนเงินไปอยู่ในหมวดไหน ซึ่งอันนี้เป็น แมงปอเกมมิ่งก็จะอยู่ในบันเทิงแล้วก็เกมครับ ส่วน prompt ที่ 3 ก็จะเป็นการ convert เปลี่ยน แบบรูปแบบวันที่เวลารูปแบบไทยให้เป็นแบบ ISO ครับ Power Automate Receipt นะครับ หรือในส่วนของรายจ่ายนะครับ เราใช้เป็นAutomate Call for OneDrive when a file created นะครับ โฟลเดอร์เราก็ใส่path ของ Camera Roll ไปได้เลย ส่วนProcess Document ก็คือเป็นส่วน AI เราก็ใส่โมเดล AI ที่เราทำไว้ก่อนหน้า แล้วก็ type เป็น JPEG ตรง from นี้นะครับ from เราใช้เป็นไฟล์ content นะครับ ก็เหมือนเปรียบกับเราเอาภาพโยนไปให้ AI ดึงข้อมูลได้เลยครับ Variable 2 ตัวนี้ก็เป็นเกี่ยวกับ Line ครับ เป็น Line Token แล้วก็เป็น Line Display Condition นะครับ Condition นี้ก็หมายถึงว่า ข้อมูลจากprocess document นี้ ถ้ามัน ไม่มี ก็คือถูกก็ไปทำงานใน true ก็คือจบการทำงานทันที มันจะต้องมีข้อมูลเท่านั้น ครับผม ก็คือมันต้องไม่มีมันต้องมีข้อมูล มีข้อมูล มีข้อมูล แล้วก็มากกว่าศูนย์มีข้อมูล แล้วก็มีข้อมูล มันถึงจะ เป็น false แล้วก็ทำงานในนี้ครับ ตรง run prompt category นะครับ ก็เมื่อเราได้ข้อมูลจากprocess document มาแล้ว เราก็เอามา predict หมวดหมู่ได้เลยครับ โดยใส่รายชื่อผู้รับ type แล้วก็ amount ลงไปครับ ก็จะได้เป็น JSON ออกมา แล้วก็แปลง JSON ให้เป็น text อีกทีครับ ในส่วนของ convert date time ก็คล้ายๆกันครับ แล้วก็ข้อมูล date กับ time เข้าไปใส่ มันก็จะเป็น JSON แล้วเราก็ทำให้มันเป็น text อีกทีครับ เมื่อเรามีข้อมูลครบแล้ว เราก็พร้อมที่จะนำข้อมูลเข้า report ต่างๆ ซึ่งอันนี้ก็เป็น Power BI Excel ตรงอันนี้ create file ก็คือเป็น backup ครับ อันนี้ผมก็จะมีการเก็บ backup sleep แล้วก็เป็น noti line สุดท้ายครับ ในส่วนต่อไปเป็น Power Automate อีเมลหรือรายรับนะครับ ในการรับเงินอันนี้เราก็ใช้เป็น Power Automate Cloud Automate Cloud Flow เหมือนกันนะครับ Automate Cloud Flow เป็น When New Email Arrive นะครับของ Outlook ก็คือเราก็เปิด Advanced มาหนึ่งมาครับ แล้วก็เลือกฟอร์มมาอันหนึ่งครับ ต้องเป็นฟอร์มจากธนาคารที่เราได้รับเมลว่าเรารับเงิน อันนี้ของผมเป็นกิตตินาคินครับ ต่อไปเมื่อเราได้อีเมลจากธนาคารมาแล้ว เราก็เปลี่ยนอีเมลนั้นที่เป็น HTML อยู่ให้เป็น text ครับ แล้วตรงนี้ก็ค่อนข้างสำคัญครับ เป็น Find Text Position ครับ Find Text Position ก็คือเราเอาไว้ดูว่าคำที่เราหามันอยู่ตำแหน่งไหน พอเรามีตำแหน่งถ้ามันเจอมันก็จะให้ position หรือตำแหน่งมาครับ ก็จะมีค่าออกมา แต่ถ้ามันหาไม่เจอค่ามันจะโดนกลายเป็น-1ครับ มันเหมาะกับการเอาไปทำเป็น condition มาก ๆ ครับ ส่วน 2 ตัวนี้ variable เหมือนเดิมครับ token กับ display นะครับ ตรง condition ตรงนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมอธิบายไปดังก่อนหน้าก็คือ ถ้ามันมีข้อมูลการรับเงินก็คือธนาคารขอแจ้งการรับเงินเข้าบัญชี ก็คือถ้ามันมีมันก็ต้องมากกว่า0ใช่ไหมครับ แต่ถ้ามันไม่มีมันจะกลายเป็นว่า-1ก็จะไปลง false แทนครับ ครับในส่วนนี้จะด้วยที่ว่าข้อความมันเป็น text ใช่ไหมครับ เราก็จะใช้เป็น run a prompt ซึ่งมันแตกต่างกับรูปภาพนิดนึงครับ แล้วก็เอาข้อมูลที่เราแปลงเป็น text มาแล้วมาใส่ใน run a prompt filter email ได้เลยครับ มันก็จะเป็นไฟล์ JSON มา แล้วก็เก็บข้อมูลคล้ายๆกับของ Sleep เลยครับ ก็เป็น type date th time account name account no แล้วก็ amount ครับ ส่วนตรง category แล้วก็ convert time นี่เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าเราเก็บข้อมูลคล้ายๆเดิม เราได้ข้อมูลจากตัว filter email แล้วเราก็เอาข้อมูลมาใส่ ตัวนี้ก็เหมือนกัน แล้วก็เอามาใส่ ครับก็ได้ข้อมูลออกมา แล้วเราก็เก็บเข้า พวก report ต่างๆ แจ้งเตือนแล้วก็เป็น report แบบเรียลไทม์ครับผม สรุปง่ายๆนะครับสำหรับ flow 2 flow นี้นะครับ เมื่อมีสลิปเข้า OneDrive เราเอาเข้า AI ไปประมวลผล แล้วเราก็เอาข้อมูลจาก AI มา จัดหมวดหมู่ แล้วเราก็ convert time แล้วเราก็ใส่ข้อมูลครับผมลืมอธิบายตรงนี้นิดนึงว่าทำไมมันต้อง convert time ให้เป็น ISO เพราะว่าตัว Power BI ครับ มันจำเป็นต้องการ date time ที่เป็น ชนิดของ ISO ครับ ก็เลยต้องมีการ convert ครับ เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็เอาข้อมูลไปใส่ได้หมดเลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ อันนี้ก็สรุปก็คือเมื่ออีเมลธนาคารเข้าแปลงจากอีเมล HTML ที่เป็นอีเมลให้เป็น text แล้วก็ หาตำแหน่งเพื่อกำหนด condition แล้วก็ฟิลเตอร์อีเมลเพื่อดึงข้อมูลออกมา แล้วก็จัดหมวดหมู่ convert date time แล้วก็ใส่ข้อมูลไปได้เลยครับ แจ้ง noti ประมาณนี้ครับสำหรับ flow ทั้ง2 flow ต่อไปหลังจากการ run flow สำเร็จนะครับ Line ครับ Line จะแจ้งเตือนแบบเรียลไทม์เมื่อมีเงินเข้า และเมื่อสแกนจ่ายครับ พร้อมบอกรายละเอียดที่จำเป็นในทันที ออกแบบมาเพื่อเช็คได้อย่างรวดเร็วครับผม ส่วนของ Excel นะครับ Excel ใช้สำหรับเก็บข้อมูลดิบที่ flexible สามารถดูประวัติ แล้วก็เปลี่ยนแปลงพวกหมวดหมู่ตรงนี้ได้ครับ อีกทั้งข้อมูลตรงนี้นะครับ เราสามารถเอามาต่อยอด เช่น การเอามาฝึกโมเดล ตรวจจับความผิดปกติของรายการเงิน อาจจะมีการซ้ำกัน หรืออาจจะนำมาวิเคราะห์พฤติกรรมการใช้จ่ายนะครับ แบบอาจจะเติมเกมเยอะเกินไปอะไรประมาณนี้ก็ได้ครับ Power BI ครับ Power BI จะแสดงข้อมูลแบบเรียลไทม์บนแดชบอร์ด ให้เราสามารถใช้เช็คสถานะได้ทันที สรุปผลได้รวดเร็ว พร้อมข้อมูลครบถ้วน มียอดคงเหลือครบถ้วนด้วยครับ แล้วก็สามารถใช้ได้ในมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์ ช่วยทำให้เราตัดสินใจได้เร็ว แล้วก็แม่นยำมากขึ้นครับผม ต่อไป ผมจะลองสาธิตนะครับ ก็คือผมมีสลิปใหม่อยู่ 2 ใบ แต่ว่าผมปิด Backup OneDrive ไว้ น่าจะ ถ้าเกิดผมเปิดตัวสลิปก็น่าจะเด้งเข้า OneDrive ทันที เดี๋ยวเรามาทดสอบกันครับ นี่ผมทำการเปิด Backup OneDrive ในมือถือแล้วครับ น่าจะ มีภาพขึ้นมาใหม่ นี่ครับ มีภาพขึ้นมาใหม่ 2 ใบนี้ ตรงนี้กำลัง running อยู่นะครับ ผมก็ไปดู ที่อื่น มาลองส่อง process การ running กันดีกว่า อันนี้เสร็จแล้ว เอ๊ะ ทำไม ไลน์ไม่เด้ง โอ้ เหมือนไลน์จะเด้งแล้วหรือเปล่า ตรงนี้2อันครับ เหมือนไลน์จะเด้งแล้ว นี่ครับ มีข้อมูลเพิ่มมาแล้วครับ เป็นข้อมูลการโอนเงิน แล้วก็ ข้อมูลการ อื่นๆครับ ก็ ครับผม ส่วนของ Power BI ตรงนี้ เอ๊ะ ขึ้นไหมนะ นี่ครับ ขึ้นแล้วครับ เป็น2ข้อมูล 2ตัวนี้ครับ ครับผม ต่อไปก็น่าจะเป็นการลองโอนเงินครับ ผมลองโอนเงินเข้า 5 บาท โอ้ เมลเข้าแล้ว นี่นะครับ ก็จะเป็นเมลประมาณนี้ครับ ว่าโอนเงิน ตอนนี้ เมลเด้ง ไปดูที่ไลน์ครับว่าไลน์เด้งไหม อาจจะต้องรอสักแป๊บหนึ่งครับ โอ้ นี่ครับ เงินเข้าโนติก็จะแจ้งเตือนครับผม แล้วก็ตัว นี้ก็จะขึ้นเป็นว่ารับเงินนะครับ เป็นรายรับ ในส่วนแดชบอร์ดก็รีสักหนึ่งทีครับ ก็น่าจะขึ้นแล้ว นี่ครับ เป็นรายรับครับ ก็โปรเจกต์ของผมก็เป็นประมาณนี้ครับ ขอบคุณครับ